งูเหลือมยักษ์กินคนทั้งเป็น เรื่องราวชวนสยองขวัญของงูเหลือมกินคนนี้เกิดขึ้นในเมืองมากัสกาประเทศอินโดนีเซีย วันที่ 16 มิถุนายน ปี 2561 นางวาติบาวัย 54 ปี ออกจากบ้านไปเก็บผักตามปกติ แต่ว่าเธอหายไปนานจนผิดสังเกต และไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ญาติพี่น้องของเธอรู้สึกเป็นห่วงมาก พวกเขาระดมคนกว่า 100 คนช่วยกันออกตามหา จนกระทั่งในวันต่อมา พวกเขาก็ได้พบกับงูเหลือมยักษ์ที่มีส่วนท้องพองใหญ่ นอนอืดอยู่ห่างจากบริเวณที่พบมีดพก และรองเท้าของนางวาติบา ชาวบ้านต่างก็สงสัยว่าเจ้างูตัวนี้คงเขมือบหญิงสาวผู้โชคร้ายไปแล้ว จากนั้นก็ได้ช่วยกันฆ่างูและผ่าท้องของมันออกมา ปรากฏว่าในท้องของงูนั้นมีศพของหญิงที่หายไปดังที่คิดไว้ไม่มีผิด ร่างของนางวาติบายังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์นอนสงบนิ่งอยู่ในนั้น สวนผักของนางวาติบานั้นอยู่บริเวณตีนเขาใต้หน้าผา และที่หน้าผานั้นก็มีถ้ำหลายแห่ง ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของงูจำนวนมาก พวกชาวบ้านต่างรู้กันดี และพยายามระมัดระวังไม่เข้าใกล้พื้นที่แห่งนี้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่แปลกใจที่พบว่างูเหลือมยักษ์ได้กินคนเข้าไป งูเหลือมมีความยาวได้มากกว่า 10 เมตร ถือเป็นงูที่มีลำตัวยาวที่สุดในโลก และยังมีความยาวมากกว่างูอนาคอนดาที่พบในทวีปอเมริกาใต้ แต่มีน้ำหนักน้อยกว่า อาจจะหนักน้อยกว่างูอนาคอนดาได้ถึงครึ่งเท่าตัว และงูเหลือมที่กินนางวาติบาเข้าไปนี้ ก็มีความยาวมากถึง 7 เมตร ชาวบ้านคาดการณ์ว่านางวาติบาผู้โชคร้าย บังเอิญเจองูเหลือมและถูกมันจู่โจม งูเหลือมที่มีพละกำลังมหาศาล และร่างที่ใหญ่โต พุ่งเข้ารัดร่างนางวาติบาให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนหายใจไม่ออก ทำให้เธอขาดอากาศหายใจ หรือเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น และกระดูกแหลกละเอียด จากนั้นมันก็จะค่อยๆกลืนเธอลงท้อง และนอนนิ่งรอย่อยอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งชาวบ้านมาเจอ จึงได้พบร่างของเธอในท้องของมัน งูเหลือมเป็นงูที่ดุร้ายกว่างูชนิดอื่นๆ เหยื่อของมันคือสัตว์ขนาดเล็ก เช่น นกหรือหนู และมันก็กินสัตว์ได้หลายประเภท สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว สัตว์เลื้อยคลาน เช่น ตะกรวด บางครั้งก็กินพวกเดียวกัน หรือกินคนด้วย เราจึงมักพบรายงานว่ามีงูเหลือมกินคนอยู่บ่อยครั้งในประเทศต่างๆทั่วโลก ทดลองให้งูกินทั้งเป็น เรื่องราวการทดลองให้งูกินนี้เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสารคดี Discovery Channel นักธรรมชาติวิทยาชาวอเมริกัน พอลโรโซลี วัย 27 ปี และทีมงานนับ 10 คน ได้คิดโปรเจกต์อันน่าตะลึง ในหัวข้อถูกงูกินทั้งเป็น โดยพวกเขาจะไปที่แม่น้ำอเมซอน ซึ่งเป็นที่อยู่ของงูอนาคอนดา ยาวถึง 6 เมตร พออธิบายว่าเขาจะใส่ชุดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัย ติดไมค์และกล้องไว้สำหรับจับภาพ และสื่อสารกับทีมงาน จากนั้นเขาก็จะเข้าไปในป่าอเมซอน แล้วพอก็จะล่อให้เจ้างูยักษ์ออกมา โดยวิธีการราดเลือดหมูสดๆ ใส่ตัวเองให้ชุ่ม ทว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิด อย่างแรกเลยก็คือ งูนั่นไม่ใช่ตัวที่พวกเขาเล็งไว้ แต่เป็นงูที่มีขนาดเล็กกว่าและอย่างที่สองในจังหวะที่งูอ้าปากกว้างพร้อมที่จะเขมือบพอลงท้องจริงๆ พอก็ได้ร้องให้ทีมงานช่วย โดยบอกว่าแขนของเขาถูกงูรัด และมันกำลังจะหักเป็นเสี่ยงๆแล้ว ทำให้การถ่ายทำต้องยกเลิกกลางคัน ทีมงานเร่งเข้าไปช่วยเหลือพอ และส่งเจ้างูยักษ์กลับเข้าป่าอย่างปลอดภัย งูอนาคอนดานับเป็นงูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และมีน้ำหนักมากที่สุดในโลกอีกด้วยเมื่อโตเต็มที่พวกมันอาจจะยาวได้ถึง 9 เมตร และหนักได้ถึง 250 กิโลกรัม พวกมันมักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ในทวีปอเมริกาใต้ และเกาะตรินิแดด เนื่องจากงูยักษ์ประเภทนี้ไม่มีพิษ เมื่อพวกมันล่าเหยื่อได้ก็จะลากลงไปในน้ำ จากนั้นก็เอาหางพันรอบตัวเหยื่อ แล้วค่อยๆบีบจนกระดูกหักทั้งตัว แล้วกลืนลงท้องไปในคำเดียว มันสามารถกลืนกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ได้ เนื่องจากสามารถอ้าปากได้กว้างถึง 180 องศา แต่ตามปกติแล้ว อนาคอนดาจะหลีกเลี่ยงมนุษย์ และมนุษย์ก็ไม่ใช่อาหารหลักของพวกมัน
อยู่มานานคบมานานเลยคิดว่าคงชัวร์ให้ความรักไม่เคยกลัวก็เพราะว่าเชื่อใจสุดท้ายไม่ระวังปล่อยเธอไว้ลำพังรักพังเพราะเธอนั้นมาเปลี่ยนเฝ้าดูแลเธอเท่าไรสุดท้ายก็เหมือนงูไม่มีใครไม่เจ้าชู้แต่ยังไม่พอใจหมดแล้วที่รักกันทำดีสักเท่าไร กลับมาทิ้งไปไม่ใยดี เคยได้ยินว่างูนั้นมีพิษร้าย อันตราย แต่ถึงยังไงก็ไม่เท่าเธอ อะไรที่ร้ายกว่างู งูที่กัดคนตาย แม้ว่างูจะร้ายแต่ฉันไม่เคยกลัว เธอที่ร้ายกว่างู ฉีดยาก็ดูไม่หาย สุดท้ายฉันต้องเกือบตายเพราะเธอทำฉันเสียใจ จะงูเห่าจงอางหรือว่าแมวเศร้างูเขียวหางไหมงูกะปะหรือว่าสามเหลี่ยม พิษร้ายทั้งนั้นไม่มีใครเทียงแต่งูพิษทั้งหมดนี้ยังไม่สู้เธอเฝ้าดูแลเธอเท่าไรสุดท้ายก็เหมือนงูไม่มีใครไม่เจ้าชู้แต่ยังไม่พอใจหมดแล้วที่รักกันทำดีสักเท่าไร กลับมาทิ้งไปไม่ใยดี เคยได้ยินว่างูนั้นมีพิษร้าย อันตรายแต่ถึงยังไง ก็ไม่เท่าเธอ อะไรที่ร้ายกว่างู งูที่กัดคนตาย แม้ว่างูจะร้ายแต่ฉันไม่เคยกลัว เธอที่ร้ายกว่างู ฉีดยาก็ดูไม่หาย สุดท้ายฉันต้องเกือบตายเพราะเธอทำฉันเสียใจจะงูเห่าจงอางหรือว่าแมวเศร้างูเขียวหางไหมงูกะปะหรือว่าสามเหลี่ยม พิษร้ายทั้งนั้นไม่มีใครเทียงแต่งูพิษทั้งหมดนี้ยังไม่สู้เธอ